สวัสดีครับกลับมาพบกับช่องหนีเที่ยวกับเธอใน Special EP 5 กันนะครับ สำหรับใน Special EP 5 นี้ผมจะพาไปชมเส้นทางขึ้นภูทับเบิกแบบไม่ตัด footage ทิ้งตามที่ได้สัญญากันไว้นะครับ แต่ก่อนจะไปรับชมกันผมขอฝากทุกๆท่านที่เข้ามารับชม ช่วยกันกดถูกใจหรือหากท่านใดที่ยังไม่เคยกดติดตามช่องหนีเที่ยวกับเธอ ก็ขอรบกวนช่วยกันกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับ ขอบคุณครับ เอาล่ะครับ เดี๋ยวเรามานั่งดูเส้นทางกันเลยดีกว่านะครับสำหรับทางขึ้นภูทับเบิกนะครับเขาจะมีโค้งอยู่ทั้งหมด 111 โค้งเลยนะครับ นอกจากนี้นะครับเขายังแบ่งเป็นโค้งที่เรียกว่าโค้ง S1 ไปจนถึงโค้ง S5 โดยแต่ละ S นะครับก็จะมีความโค้งและความชันที่แตกต่างกันไปด้วยนะครับ แต่ถ้าถามผมว่าโค้ง S ไหนอันตรายที่สุด ผมขอตอบเลยครับว่าอันตรายทุกโค้งครับ แต่ถ้าเอาเน้นๆจริงๆนะครับ ก็จะเป็นในช่วงของโค้ง S2 ไปจนถึงโค้ง S3 เพราะมันจะมีความชันด้วยครับ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะต้องระวังแค่โค้ง S2 กับ S3 และซัดขึ้นมาเต็มเหนียวเลยนะครับ เพราะถ้าทำแบบนั้นมีโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุขึ้นได้นะครับ แต่ส่วนตัวแล้วผมมองว่าในตอนขับขึ้นมันไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่นะครับ ไอ้ที่มันน่ากลัวจริงๆจะเป็นในตอนขาลงมากกว่าครับ เพราะจะต้องใช้เกียร์ต่ำเพื่อใช้ engine brake มาช่วยลดการใช้เบรกลงด้วยครับ เพราะขืนขับลงแบบแตะเบรกเลียเบรกไปตลอดทาง คงมีหวังผ้าเบรกร้อนจนได้แหกโค้งลงข้างทางแน่นอนครับ แต่สำหรับในตอนขาขึ้นนะครับ หากใครที่ใช้รถเกียร์ออโต้เหมือนกับพวกเรา ผมแนะนำให้เปลี่ยนไปใช้โหมด manual เกียร์ต่ำแทนจะดีกว่านะครับ รถจะได้มีกำลังในการขับขึ้นด้วยครับ ทุกคนครับสำหรับวันนี้เนื่องจากฝนตกถนนเปียก จึงทำให้เกิดอุบัติเหตุรถตกข้างทางด้วยครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเกิดจากสาเหตุอะไร แต่ยังไงก็ขอให้ปลอดภัยกันทุกคนด้วยนะครับ และเนื่องจากในบางช่วงเส้นทางอาจจะไม่ได้ยากอะไร ดังนั้นเดี๋ยวผมจะขอปล่อยภาพไหลสลับกับบรรยายในช่วงที่สำคัญสำคัญแทนนะครับ จะได้เป็นการไม่รบกวนในการรับชมด้วยครับ ตอนนี้พวกเราก็เข้าสู่โค้ง S1 กันแล้วนะครับ โดยใน2โค้งแรกนี้อาจจะไม่ค่อยชันเท่าไหร่ ก็ให้ขับกันไปแบบสบายๆนะครับ แต่พอมาถึงโค้งที่ 3 ก็จะเริ่มมีความชันแล้วนะครับ และนี่นะครับก็จะเป็นโค้งที่ 3 ของโค้ง S1 นะครับ เห็นไหมครับ จะมีความชันมากขึ้นแล้วนะครับ ตอนนี้พวกเราก็เริ่มเข้าสู่โค้ง S2 กันแล้วนะครับ ซึ่งตรงนี้จะมีโค้งติดกันประมาณ 9 โค้งเลยนะครับ แถมยังมีความชันด้วยครับ และนี่นะครับก็จะเป็นโค้ง S3 สำหรับโค้ง S3 นี้จะค่อนข้างยาวสักหน่อยนะครับ ซึ่งระหว่างทางก็จะขับผ่านพวกร้านคาเฟ่ ลานกลางเต็นท์และเขตชุมชนด้วยนะครับ และสำหรับใครนะครับที่อยากจะแวะไล่ฟาร์มแกะก็สามารถไปใช้บริการได้ตรงโค้งข้างหน้านี้นะครับ ซึ่งข้างในจะมีน้องแกะน่ารักน่ารักด้วยนะครับ และสำหรับใครที่ไปใช้บริการไล่ฟาร์มแกะภูทับเบิก พอดีผมแอบไปเห็นในเพจของทางฟาร์มมา เห็นว่าสามารถนำบัตรเข้าไปเป็นส่วนลดค่าเครื่องดื่มของร้านอาหยงคอฟฟี่ได้ด้วยครับ สำหรับตรงนี้นะครับจะเป็นร้านอาหยงที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ที่สามารถนำบัตรจากไร่ฟาร์มแกะมาเป็นส่วนลดค่าเครื่องดื่มได้ครับ ตอนนี้พวกเราก็เข้าสู่โค้ง S4 กันแล้วนะครับ ซึ่งก็เป็นโค้งที่มีความชันต่อเนื่องยาวเลยนะครับ และสำหรับใครที่อยากจะมากางเต็นท์ที่ไร่ทิวฟ้าตามรอย EP ที่ 49 ก็ให้มาเลี้ยวซ้ายเข้าลานที่อยู่ข้างหน้านี้ได้เลยนะครับ และสำหรับตรงนี้นะครับจะเป็นทางขึ้นผาหัวสิง หากใครอยากขึ้นไปชมวิวหรือกางเต็นท์ก็ให้เลี้ยวซ้ายตรงนี้ได้เลยครับ ทุกคนครับสำหรับวันนี้เนื่องจากฝนตกอากาศเย็นมากทำให้มีหมอกพัดผ่านถนนด้วยครับ ซึ่งก็เป็นภาพที่ดูสวยไปอีกแบบหนึ่งดีนะครับ และสำหรับด้านขวานี้นะครับจะเป็นจุดแวะซื้อของฝากของชาวม้งตรงแถวๆด่านทางเข้าอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า ซึ่งก็เป็นจุดเดียวกันกับที่พวกเราแวะซื้อของฝากในตอนจบของคลิป EP ที่ 49 เลยครับ แต่ในตอนนี้เนื่องจากพวกเรากำลังจะไปบ้านสวนเอเดน เมื่อกี้นี้ก็เลยไม่ได้ขับตรงเข้าไปที่ด่านอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้ากันนะครับ แต่เลี้ยวขวาเข้ามาตรงนี้แทนครับ และสำหรับใครที่จอดแวะซื้อตรงเมื่อสักครู่นี้ไม่ทัน ก็ให้มาจอดแวะซื้อที่ด้านหน้านี้แทนได้นะครับ ซึ่งตรงนี้จะมีร้านเยอะกว่าด้วยครับ ตอนนี้พวกเราก็ใกล้ถึงบ้านสวนเอเดนกันแล้วนะครับ ซึ่งถ้าขับมาถึงป้ายโอโซนลอยฟ้าที่ไม่มีวรรณยุกต์ไม้โทนี้ ก็ให้เลี้ยวขวาหักศอกเข้ามาได้เลยครับ และเมื่อเลี้ยวขวาหักศอกเข้ามาแล้วก็ให้ขับลงมาทางซ้ายนี้นะครับ หลังจากขับลงมาแล้วก็ให้ขับตรงต่อไปอีกไม่กี่เมตร จะเจอกับเนินลงทางซ้ายที่ค่อนข้างชันเอาเรื่องเลยครับ ก็ให้เลี้ยวซ้ายลงไปได้เลยครับ แต่ผมต้องขอบอกก่อนนะครับว่าทางเข้าที่นี่แคบมาก หากใครจะมาแนะนำให้โทรสอบถามกับทางลานก่อนนะครับว่าเต็มแล้วหรือยัง เพราะถ้าขับเข้ามาแล้วจะขับสวนกันยากมากเลยครับ บางทีต้องถอยยาวเลยนะครับโดยเฉพาะตรงนี้ผมขอบอกเลยครับว่าดินลื่นมากถึงกับล้อฟรีปั่นขึ้นมาเลยครับ สำหรับ Special EP ที่ 5 นี้กบกับคุณป้อมก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ ผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ใน EP ต่อไปนะครับสำหรับ EP นี้ขอบคุณครับ